ค่ะทุก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คน
สวัสดีครับ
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 ชิดกันอีก
มาถึง ไอคอนสยามเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไอคอนสยามเลยครับผม
ครับ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะความรู้สึกแบบว่าเราได้มาครั้งแรกเลยกับงานสงกรานต์อะไรอย่างงี้
เรียกว่ามาครั้งแรกก็ตื่นเต้นแล้วแล้วยังเป็นแบบงานสงกรานต์ด้วย
ครับผม ตื่นเต้น
ซึ่งเป็นแบบ
ใช่
งานที่ทุกคนรอคอยอะซึ่งแบบกว่า
ใช่
ค่ะ
จะได้
ต้องบอกว่า 3 ปีที่แบบว่าโควิดนะครับ
ครับ
ปีนี้ก็อาจจะเป็นปีที่คนในประเทศไทยเนี่ยคือรอคอยความสนุก เพราะว่า 1 ปีมีครั้งหนึ่ง
เออ
ปีนี้ขอให้ทุกคนแบบมีความสุขแล้วก็สนุกกันมากๆนะครับ
วันนี้เราก็เตรียมเพลงมาแบบครบเลยมอบความสนุกให้กับทุกคนที่นี่
พร้อม
ครับ
ใช่ค่
มากครับผม
ผม
ะ
เตรียมมาแล้ว
ค่ะมีอะไรยังไงบ้างคะกับวันนี้ถ้าทุกคนจะได้เจอ
โอ
โอ้เรียก้ว่าเป็นโชว์ยาวๆแบบ 45 นาทีเลยกับพวกเราในกันที่นะครับ
ใช่
เตรียมเพลงมามากมายและแน่นอนกับเพลงโดนัทยัง
รูปแบบ ยังไม่รู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมี
แล้วเมื่อ
ใจ
ใจ
นะครับ
อ่ะ
เพลงนี้ก็คือแบบเปิดตัวมาก็คือฮอตมากไปที่ไหนก็คือต้องเพลงนี้กับเรา
ครับ
เวทีใหญ่ๆ Big Mountain ก็ขึ้นแล้ว
อ่า
เวทีตรงนี้ก็ขึ้นแล้วเมื่อเช้าไปบ้านบางแคมาแล้วมาที่นี่โหเราแบบเรียกได้ว่างานเจาะคิวเยอะมาก
ใช่ครับ
เอ
<laughs> ครับแต่ว่าเมื่อเช้า
อก็ไม่ขนาดนั้นค่ะ
ก็คือแบบ เหมือนเราไปให้ความสุขกับเขาแต่เขาก็แบบ
ใช่ใช่
ใช่
เติมพลังกลับมาให้เราด้วย
ในวันสงกรานต์
เพราะว่าได้เห็นรอยยิ้มได้เห็นเสียงหัวเราะจากคุณตาคุณยายแล้วก็ได้รับศีลรับพรกันมาก็คือแบบว่าทุกคนอิ่มอกอิ่มใจกันมากเลยครับเมื่อเช้า
ครับ
หลังจากนี้ก็คือจะต้องมีคิวกันยาวๆอีกเลยใช่ไหมคะกับสงกรานต์
ยาวๆฮะช่วง
ใช่ครับก็มี
ใช่ค่ะ
สงกรานต์คือมีทั้ง
แต่ว่า ก็ยังว่างให้แบบ
ยังว่าง
ให้จับจองคิวกันอยู่นะครับเรายังสามารถวิ่งงานกันได้นะ
เข้ามาได้เลย
เออว่าทุกคนก็คือฮอตมากตอนนี้คิวมันยาวไปถึงปีหน้าเลยไหมคะ
โอ้
โอ้โห
โอ้
ปีหน้าเลยแหละฮะ
ยไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
ยังมีว่างอยู่ครับ ยังมีว่างอยู่
เอ้ย
FC ก็คือแบบจำเราได้ด้วย
จำได้ครับผม
แบ่งเวลาพักผ่อนอะไรกันยังไงบ้าง
เวลาว่างคือเวลา
ก็
ส่วนมาก
นอนครับ
นอนบนรถใช่ไหม
ส่วนมาก
ส่วนมากนอน
ใช่
ว่างก็นอนเลยครับ
รถ
<laughs> นอน
ว่างๆก็นอน
ครับ
ใช่ฮะ
ใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรอย่างนี้ไหมคะแล้วก็เราจะดูแลกันยังไงบ้าง
เรียกว่าอากอตได้เขาเรียกว่า
อากาศร้อนด้วยอะไรด้วย
อบรมกันตั้งแต่ในค่ายและเรื่องการดูแลสุขภาพที่อากอตนะครับ
ใช่
คอยสอนมาตลอดเรื่องการพักผ่อนเรื่องการเตรียมตัวเนี่ยอากอตคอยชี้แนะมาตั้งแต่เข้าค่ายอบรมกัน3 ปีแล้วครับ
ค่ะ
ใช่ก็มีทั้งเรื่องการกินอาหารด้วยนะ
ใช่
แล้วก็แบบว่าพักผ่อนนี่สำคัญมากเลยครับ
การพักผ่อนดูแลสุขภาพตัวเอง
ก็ ใช
ดูแลร่างกายรวมถึงการออกกำลังกายแบ่งเวลาแบบชัดเจนว่าเราควรกินควรนอนแบบให้ตรงเวลา
่ อืม
แล้วก็มีเวลาควรพักผ่อนให้ได้มากที่สุด เพราะว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาแล้วหลังจากเพลงออกเงี้ยครับ
ใช่
รับรองว่าแรงดีไม่มีตกแน่นอน
แน่นอนครับผม
แน่นอนค่ะ
สู้ฮะ
เนาะโอเคงั้นฝากอวยพรให้กับแฟนๆหน่อยแล้วก็ให้ทุกคนแบบติดตามผลงานเราจากนี้ไปเนาะ
ค่ะก็
ครับก็ครับ
อ่ะ
รู้ว่าพอเลย
ก็เลย
อ่ะค่ะก็สำหรับเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะก็ขอให้แฟนๆนะคะทุกๆช่องทางนะคะมีความสุขมากๆในวันสงกรานต์นะคะแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะมีความสุขตลอดปีหลังจากนี้เลยนะคะแล้วก็เดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะ
ครับ ปลอดภัยนะคร
ครับผม
คะแล้วก็อย่าลืมกลับบ้านนะคะไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่กันด้วย
ับ นี่ ครับผม
และยังไงก็ฝากติดตามพวกเรา New Country ด้วยนะครับทั้ง
ครับ
4 ซิงเกิลนะครับ Stand by หล่อติ่งค่ะเฉือนใจแล้วก็เฉือนใจแบบ cover นะครับฝากพวกเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยฮะขอบคุณครับ
cover ครับผมขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ับ
ครับ
เย้
ถ้าสาดน้ำแล้ว
ถ้าสาดน้ำ fresh อย่างนี้ก็ได้ <laughs> นี่เหรอ <laughs>
ถ้าสาดน้ำ
อะไร
ยู
ฉีดกล้องไม่ได้
ครับ
ครับ
ขอกล้องนี้นะคะทางซ้ายนะคะหนึ่ง
ครับผม